สวัสดีครับมาพบกับผมเอกปุริมพัฒน์นะครับวันนี้ผมพาน้องเบนซ์มานำเสนอเป็นอีกหนึ่งในตำนานทั้งความสวยและความคลาสสิกที่ไม่มีวันหมดอายุ เบนซ์ก็คือเบนซ์นะครับยิ่งเก่ายิ่งแพงปียิ่งต่ำราคายิ่งสูง Mercedes-Benz W124-230E code A คันนี้นะครับเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการทหาร ได้ส่งต่อมาถึงผมนะครับได้จัดทรงเก็บรายละเอียดพร้อมที่จะส่งต่อให้ FC ที่ชื่นชอบเบนซ์ไปใช้งานได้เลยคันนี้เก็บรายละเอียดมาพอสมควรอันดับแรกทดสอบเรื่องระบบเครื่องยนต์ไม่ต้องกังวลนะครับคันนี้ผมไปรับตัวมาจากจังหวัดเชียงรายจุดสตาร์ทจังหวัดเชียงราย ขับกลับหล่มเก่าระยะทาง600กว่าโล บ่งบอกได้นะครับว่าอะไรดีไม่ดีควรแก้ไขควรทำควรเปลี่ยน บอกได้ดีกว่าเจ้าของรถเพราะบางทีเจ้าของรถใช้งานวันละ5โล10โลผมเอามาทดสอบ500โล600โลนะครับ จะชี้จุดได้ดีกว่าและอ่านขาดกว่าคันนี้นะครับระหว่างเดินทางกลับระยะทาง600กิโลเครื่องยนต์เกียร์ระบบความร้อนระบบไฟ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นระบบช่วงล่างพอใช้ได้แต่ยังไม่ใช่เบนซ์ เวลาขับไปมีอื้อมีสั่นมีสะท้านขึ้นที่บอดี้นะครับ มันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นสไตล์ของรถยุโรปยุค 90 ที่ขับหลังใช้งานนานๆนะครับเพลากลาง ย่อมเสื่อมสภาพและมีปัญหา ขับเบนซ์ทั้งทีถ้าสั่นสะท้านนะครับมันก็ไม่ใช่ต้องแก้ไขหาสาเหตุนะครับแก้ไขให้ตรงจุด ตรวจเจอยอยเพลากลางข้างเกียร์แตกนะครับนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้สั่นสะท้านรื้อออกเพื่อเปลี่ยนของใหม่อะไหล่ชิ้นนี้สั่งต้องใช้เวลารอประมาณ3วันนะครับผมต้องการให้เสร็จภายในวันนี้เลยต้องขอแบ่งจากอู่ซ่อมเฉพาะทางของเบนซ์โดยตรง ทางอู่ก็ใจดีแบ่งมาให้1ลูกได้ของเรียบร้อยจัดการใส่แก้ไขให้ตรงจุดรื้อมาแล้วนะครับ เจอลูกหมากหน้าสภาพควรแก้ไขถึงแม้ว่ายังพอใช้งานได้อยู่ เพื่อเพิ่มความแน่นตัดสินใจเปลี่ยนให้ใหม่ทุกตัว หรือเพลาหน้ายกชุดเปลี่ยนลูกหมากทั้งหมด 8 ตัวช่วงล่างเบนซ์ราคาพอได้ เพื่อความสบายใจเปลี่ยนให้ FC ไว้ใช้งานยาวๆ หลังจากเปลี่ยนลูกหมากทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนยอยข้างเกียร์ความเป็นเบนซ์กลับคืนมา W124 ทุกคันคันเร่งแข็งมากนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็ง พอต้นตระกูลของเบนซ์พวงมาลัยจะอยู่ทางด้านซ้าย พอย้ายมาทางด้านขวาสายคันเร่ง จะอ้อมข้ามทวีป กว่าจะถึงปีกผีเสื้อทำให้คันเร่งแข็ง การแก้ปัญหาจุดนี้อาจจะไม่ 100% แต่เพื่อการขับขี่ที่สบายขึ้นเบิกสายคันเร่งใหม่ 1 ชุด จัดองศาให้พอดี ตอนนี้ขับสบายกว่าเดิมนะครับ ไม่หนักเหมือนตอนแรก เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นระบบไฟก็ต้องครบ กระจกไฟฟ้าทางด้านซ้ายไม่ขึ้นไม่ลงโดยปกติมอเตอร์กระจกของรถยุโรปเสียยากมาก เลยแกะสวิตช์ออกมาล้างทำความสะอาดตอนนี้ขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน เพิ่มความสุนทรีในการใช้งานเดินสายต่อระบบเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติ แล้วก็เพิ่มความดุให้ดูดีมีเสน่ห์และเน้นในการใช้งานขับทางไกล กันความร้อนติดฟิล์ม 60% รอบคัน มืดนอกสว่างในขับกลางวันสว่างตานะครับ ขับกลางคืนไม่มืดจนเกินไป มาทางด้านเบาะภายในและคอนโซลทำความสะอาดแบบไม่ถอดนะครับ อาจจะไม่คลีน 100% แต่ก็ไร้กลิ่นอับและฝุ่น สาเหตุที่ไม่ถอดอุปกรณ์รถอายุเยอะพลาสติก ถอดเข้าถอดออกอาจชำรุดเสียหายได้ สภาพตอนนี้พร้อมใช้งานเก็บรายละเอียดมาให้ครบอาจไม่ทุกจุด แต่เพียงพอกับการใช้งานจริง สมเหตุสมผลกับราคาค่าตัวเท่านี้นะครับ เก็บให้ประมาณนี้ ยกตัวอย่างคันเขียวซิ่ง รีวิวขาย 36,000 บาทตามสภาพได้เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มี FC มาดูถูกใจซื้อ ให้เก็บรายละเอียดจัดทรงเพิ่มส่วนต่างใจเองก็ไม่ใช่ปัญหา หรือระบบไฟ จัดการเช็คล้างตู้แอร์ไล่ระบบแอร์ใหม่เต็มระบบ ติดฟิล์มใหม่รอบคัน รวมไปถึงการจัดทรงใหม่นะครับ คันนี้ ติดสติกเกอร์ลายซันรูฟหลอกแล้วก็สติกเกอร์ทางด้านข้างนะครับ คิ้วขอบยางใส่หางหลัง ทุกอย่างตอนนี้มาได้ 70% แล้วครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี เสร็จแล้วคันนี้คิดว่าหล่อแน่นอน ต่อไปนะครับมาชมรายละเอียดของ Body W124 คันนี้ครับ มีเอกลักษณ์และความคลาสสิกอยู่เต็มตัวนะครับ รูปทรงขนาดกลางค่อนข้างใหญ่เหลี่ยมลาย ทุกอย่างสันคมตามเอกลักษณ์ของรถยุค 160 เบนซ์คันนี้ดูแว็บแรกนะครับ แปลกตาดูไปดูมาลงตัวและคลาสสิกกระจกมองข้างซ้ายขวา จะมีขนาดไม่เท่ากัน ผมไม่ได้เอาของรุ่นอื่นมาใส่นะครับ มันเป็นการออกแบบของ Mercedes-Benz 124 ในยุคนั้น กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ ตัดด้วยขอบโครเมียมพร้อมโลโก้ดาวสามแฉกที่มีมนต์ขลังมายาวนานกว่า100 ปี ไฟหน้าทรงสี่เหลี่ยมรับกับกระจังทางด้านหน้านะครับ ใต้ดวงไฟจะมีโครเมียมมารับทั้งซ้ายและขวา เวลาขับกลางคืนไฟส่องแสงสว่างชัดเจนมาก กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ W124 คันนี้นะครับ ตัดด้วยเส้นสายลายโครเมียมรอบคัน สุดคลาสสิกที่ปัดน้ำฝน 1 ก้าน แต่ปัดได้ทั่วกระจกทำความสะอาดได้ 80% ของแผ่นกระจกในขณะเดียวกัน ถ้าฝนตกหนักจริงๆนะครับ ผมมองว่าสู้ที่ปัดแบบ 2 ก้านไม่ได้ เหมือนจะปัดไม่ค่อยทัน แต่ปัญหานี้นานๆจะเจอทีนะครับ มือเปิดประตูสีดำคาดโครเมียมสภาพดีไม่แตกหักทั้ง 4 ประตู นี่มาได้แค่ครึ่งคันนะครับ ความคลาสสิกและความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เรามาต่อกันที่ครึ่งหลังนะครับ ส่วนทางด้านหลังคาขนาดใหญ่ไม่ผุเสาซี มีเหลี่ยมสันสวยงาม กระจกหลังหักมุมเข้าโค้งกับบอดี้อย่างสวยงาม เป็นกระจกเบนซ์รอบคันมีตาโลโก้ประทับทุกบาน ส่วนตัวผมชอบฝาถังน้ำมันดูคลาสสิกมีขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนทางด้านไฟท้าย มีรอยหยักสภาพดีทั้งซ้ายและขวาปุ่มกดฝากระโปรงทางด้านท้ายจะอยู่ตรงนี้ ภายในตัวรถรุ่นนี้จะไม่มีที่เปิดฝากระโปรงนะครับ มากดทางด้านนี้ เปิดออกมาห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายกว้างขวางยางอะไหล่ทุกอย่างครบ แม่แรงคู่ตัวของเบนซ์ยังอยู่บอดี้รถไม่เคยเจาะติดตั้งแก๊สรูปทรงโดยรวม มีเสน่ห์อายุรถคันนี้ 32 ปียังอยู่ในสภาพนี้ผมว่าโอเค มีตำหนิเรื่องสีตามอายุตามกาลเวลามีพองมีขึ้นสิว ถ้าไม่ซีเรียสไม่คิดมากเรื่องตำหนิสีนะครับ คันนี้จัดว่าเป็นรถที่มีเสน่ห์ครบองค์ประกอบของเบนซ์เพิ่มความคลาสสิกจัดล้อคาสัน 1 ชุด 18 นิ้วของแท้เยอรมันยางปี 2020 คู่หน้ารัดด้วยยาง 2254018 ส่วนทางด้านท้ายคู่หลัง 2354018 นะครับ สภาพยางสวยทั้ง 4 เส้น ถึงรถคันนี้อายุจะเยอะนะครับ แต่ความเก๋าไม่เคยจางหายไปการขับขี่จัดว่าดีมาก เท่าที่ผมเคยสัมผัสรถมาก็พอสมควร รถมือ 2 ปีที่ใหม่กว่าบางรุ่นบางคันสู้ไม่ได้ สไตล์ของเบนซ์ช่วงล่างจะแข็งก็ไม่แข็งจะนุ่มก็ไม่นุ่มนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าพอดี มาทางด้านภายในโอ่งโถงกว้างขวางนะครับ เบาะเป็นลายลูกศรระบายความร้อนได้ดี มีสปริงใต้เบาะเพื่อเพิ่มความนุ่มเวลาตกหลุม ที่พักแขนปรับพับได้นะครับ ทางด้านข้างเกียร์ออโต้ 4 สปีดเป็นแบบขั้นบันไดถัดมา ที่เขี่ยบุหรี่และวิทยุ CD JVC ใช้งานได้ปกติ ระบบแอร์เย็นฉ่ำปรับอุณหภูมิได้ คอนโซลสวยช่องแอร์มีบิน 1 ช่องนะครับ ทางด้านซ้ายสุด พวงมาลัย4ก้าน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บานมองข้างทางด้านซ้าย ปรับไฟฟ้าส่วนทางด้านขวานะครับ ใช้มือปรับเองก็ยังงงว่าทำไมเบนซ์ออกแบบมาให้ ปรับไฟฟ้าได้ข้างเดียว ไฟส่องแผนที่ไฟโชว์ต่างๆ ที่บังแดด 3 ชิ้นครบทางด้านหลัง เบาะนั่งนุ่มสบายมีที่พักแขนกว้างขวางนั่งทางไกลไม่เหนื่อยไม่อึดอัด พนักพิงศีรษะทางด้านท้ายนะครับ ปรับพับได้ภายในเบนซ์30 กว่าปีที่แล้วประมาณนี้ถือว่าเรียบง่ายดูดีมีสไตล์ภายในจัดว่ายังสวยมีตำหนิชำรุด ตามกาลเวลาแต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้ ส่วนทั้งเรื่องการขับขี่การทรงตัวคันนี้ถือว่าดีมากพื้นฐานรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือจมน้ำเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์เดิมคู่ตัว 2,300 ซีซีเบนซินน้ำมันล้วนห้องเครื่องแห้งๆไม่มีน้ำมันหยดลงพื้นพละกำลังเหลือเฟือเพียงพอกับการใช้งานเดินทางไกลขับยาวๆสบายๆถามว่าแรงไหมไม่ใช่สไตล์รถซิ่งออกตัวปื๊ดป๊าดพอลอยตัวยิ่งเร่งยิ่งมายิ่งเร็วยิ่งนิ่ง170 180ยังได้อารมณ์ชิลๆนะครับ การขับขี่ก็จะประมาณนั้น ไม่ใช่รถซิ่งไม่ใช่รถแรงแต่ขับยาวๆแซงรถซิ่งได้สบายเวลาขับ W124 อยู่บนท้องถนนนะครับมนต์เสน่ห์ผมมองว่าดูแล้วไม่แก่เลย และนี่ก็คือรายละเอียดของ Benz W124 230e Code A คันนี้นะครับสภาพสวยนำไปใช้งานได้เลยดูแลเรื่องเครื่องเกียร์ช่วงล่างมาให้เรียบร้อยเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบภาษีต่อให้แล้วใช้งานยาวๆถึงปี 66 สภาพสวยพร้อมใช้มีตำหนิเรื่องสีบางจุดตำหนิเรื่องสีนะครับแต่การขับขี่ไร้ที่ติมาลองมาดูมาสัมผัสได้ที่เพชรบูรณ์หล่มเก่าสำหรับความคลาสสิกของเบนซ์คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 89,000 บาท สนใจมาดูรถโทร 0836314666 โทรนัดล่วงหน้าก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านสวัสดีครับ